พี่มีขอได้ไหม ค่อยๆขยับ ค่อยๆขยับได้ไหมคะ
ครับหนึ่งนะลูก ได้ไปเดินตลาด
ขอบคุณค่ะ
เบอร์3นะลูกขอบคุณนะครับ โอเคขออนุญาตครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวต้องขออนุญาตไปตลาด
เข้าดูได้เข้าไป
ไปเดินตลาด
ขยับไปด้านหน้าได้เลยนะคะ
เชิญพวกเราเดินไปด้วยกันนะครับที่ตลาดปากน้ำนะครับ คุณพิธาเชิญพวกเราเดินไปด้วยกันนะครับเดินมาค่อยๆเดินมานะครับ
นะครับ
ค่อยๆเดินมานะครับ
ขอบคุณมากครับ
เห็นไหม ถึงบ้านเราค่ะ
ทีมงานช่วยกันแจกนะครับ
ไม่ต้องแล้วล่ะขนาดนี้
โชว์สองช่วยแจกเลยนะครับ คุณพิธานะครับ วันนี้ชวนทุกท่านมาเดินตลาดกับคุณหมอ
พิธีคอนเน็กกับ
ฝากด้วยนะครับพี่
ช่วยรับนะครับ
ครับสนับสนุนพรรคประชาชน มอบโบชัวร์นะครับมีโบชัวร์นะครับ มอบโบชัวร์นะครับ
เป็นไงบ้างคะคุณหมอ
เต็มที่ครับเต็มที่เย็นนี้ไปตลาด Black Market กันนะครับ
คุณหมอเชิญชวนแล้วนะคะ
กับคุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ผู้ช่วยหาเสียงของพรรคประชาชน วันนี้มาที่ตำบลปากน้ำมาพร้อมกับสส พนิดามงคลสวัสดิ์สสฟ้า
นะจ๊ะ1 กุมภานะ1 กุมภามีเลือกตั้ง อบจของเราได้หมายเลข3นะจ๊ะช่วยกันหน่อยนะขอบคุณมากครับ
ได้ขอบคุณครับฝากเบอร์3นะคุณแม่
จ้าเบอร์3
ให้กับพ่อคุณแม่เลยเนอะเพราะตัวแล้วถ่ายที่
สวัสดีครับสวัสดีครับได้ยัง ได้แล้ว ได้แล้วนะครับ ได้นะครับ นโยบายดู
เบอร์3ครับ
ขอบคุณมากครับ ไปทางนี้ไปทางนี้
ฝากเบอร์3
ไปทางนี้เหรอ
ฝากเบอร์3นะ
ไม่สิบสี่สี่กองเลยพี่กอง
พนิดา มงคลสวัสดิ์นะครับสสสมุทรปราการ
ได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
แพงที่สุดนะ
ไหนอยู่ไหนเขามาถ่ายรูป
เอามา
ได้ครับให้นี่พลอยของคุณใช่ไหมพลอยดาวทีมของคุณใช่ไหมใช่ โอเค ขายดีๆนะครับขายดีๆนะครับขอบคุณนะครับ
เราต้อง
วันนี้ทางคุณพิธาแล้วก็หมอเอสนพดลนะครับผู้สมัครนายกอบจ และเชิญชวนเย็นนี้นะครับที่ตลาด Black Market เรามีปราศรัยใหญ่ตั้งแต่เรามีปราศรัยย่อยตั้งแต่5 โมงเย็นเป็นต้นไป วันนี้พิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับระวังรถด้วยนะครับระวังรถด้วยนะครับเดินไปด้วยกันเดินไปด้วยกันนะครับระวังรถนะครับ ใครยังไม่มีโบทัวร์นะครับรับโบทัวร์จากนะครับสจผู้สมัครสจของเราเดินหาพิธาให้กำลังใจนะครับ
ดีนะจ๊ะครับ
โชว์โบทัวร์นะครับ
ครับผมครับ อ๋อ สัญญาว่าจะให้ไม่ได้เดี๋ยวต้องให้นายกอบจต้องไปบริหารดู
ฝากเบอร์ 3ด้วยนะ ฝากเบอร์3 ด้วยนะครับ
โอเคฝากกันหน่อยนะจ๊ะ
ไม่เอาแล้วค่ะได้เยอะแล้วอยู่ในใจแล้วค่ะ
อ๋อ เข้าใจตรงกันนะ
บอกว่าไม่เอาแล้วค่ะเยอะแล้วค่ะอยู่ในใจนะคะอยู่แล้ว
ประกาศนายกเบอร์3สจดู
เซเว่นออกมาทั้งเซเว่นเลยทุกคน ไม่ได้อย่างนี้เซเว่นมาทั้งเซเว่นเลย
นะครับนี่เสื้อสีน้ำเงินตรงนี้ครับ คนนี้ครับ ใช่ ใช่ ขวานี่นะครับบัตรสีชมพูเบอร์3
ทะลักออกมาถนนแล้วทุกคนตอนนี้
บัตรสีชมพูนะครับพรรคประชาชนเบอร์3นะครับ วันนี้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์มาช่วย พรรคประชาชน
ขณะนี้นะคะใช้คำว่าโดนลุมหรือเปล่าไม่รู้ค่ะทุกคนแต่เรามองไม่เห็นพี่ทิมแล้วค่ะ
ทุกคนมีบุญพวกเราเรียบร้อยเลย
วันนี้ส้มเยอะซะด้วยสิส้มเยอะนะทุกคนส้มเยอะมากนะคะ สวัสดีค่ะ
หรือว่าไม่มา
มาเพิ่งมาจาก ใต้เมื่อคืน
ยึดเวทีปราศัยย่อยของพรรคประชาชน
ถ่ายคู่เหรอ ขยับไปใกล้ถ่ายคู่เลย เราขอออกข้างนอกดีกว่านะคะทุกคน
พบปะกับ
ไม่น่าจะอยู่ขวางค่ะ
คุณหมอเอ็กซ์บัตรสีชมพูเบอร์3
ถือผิดหรือเปล่าเบอร์ของชัวร์ใครหรือเปล่าดูดีๆถือเบอร์ชัวร์ผิดหรือเปล่าแซวน้องค่ะทุกคน
ของเยาวราชนะครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้มุ่งมั่นเลยใช่ไหมว่าพี่ต้องหันมาใช่ไหม
เดินมาถึงร้านยานะครับตอนนี้อยู่ร้านคลินิกนะครับปริญญานะครับ คุณป้าคุณแม่คุณยายย่า ที่พร้อมนะครับ ไปเป็น
ขอเบอร์3 นะ
นะครับ
ยกร้านนะ
ผู้ติดตามเป็นแฟนคลับของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์วันนี้ถ่ายรูปได้เต็มที่มีเวลาเต็มๆนะครับ
ขอบคุณครับขอเบอร์3นะ
แม่ผม
ต่อลูกหลอกเขาหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับ
ร้านอำนวยพาณิชย์ขอเบอร์3นะ ขอเบอร์3ทั้งร้านนะ
พี่น้องประชาชนครับนี่คือเสียงจากพรรคประชาชนนะครับวันนี้พบกับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลผู้ช่วยหาเสียงพรรคประชาชนนะครับ
ขอเบอร์3
ทุกท่านครับวันนี้5 โมงเย็นนะครับมีปราศรัยนะครับโดยคุณพิธานะครับและคุณหมอเล็กที่ตลาดแบล็คมาร์เก็ตนะครับ5
นี่ช่วยน้องไปหน่อย
โมงเย็นเป็นต้นไปพบกับสจสมุทรปราการทั้งจังหวัดพบกับสสสมุทรปราการทั้ง
ขอบคุณมากจ้ะนายกเบอร์มากครับขอ
นายกเบอร์3นะคุณแม่ขอโอกาสด้วยนะ
จังหวัด และพิเศษนะครับคุณพิธา
ขอโอกาสด้วยนะครับ
ด้วยคะแนนเสียงพรรคประชาชนนะครับ
คุณนะจ๊ะแม่สวัสดีจ้า
ขอโอกาสนะคุณแม่นายกเบอร์3 นะ
ช่วยอ่านดูก่อนนะช่วยกันนะครับผม โอ้ขอบคุณมาก
เบอร์3บัตรสีชมพูนะครับรอบนี้เราต้องการหัวคะแนนของท่านนะครับ
ไอ้พี่ทำไงให้ไม่โดนโบเนี่ย
เรา
ครับ
กาบัตรสีชมพูกาเบอร์3กาเบอร์3บัตรสจสีเขียวกาตามเขตของท่านนะครับ
โบนี้เพื่อเธอค่ะทุกคน
สวัสดีครับทุกท่านครับที่เสียงประชาสัมพันธ์จากพรรคประชาชนนะครับทุกท่านครับวันนี้5 โมงเย็นนะครับ5 โมงเย็นเรามีปราศรัย
พี่ทีมคะ
สวัสดีสวัสดีสวัสดีขออนุญาต
และ
ขอบคุณ
ตลาดแบล็คมาร์เก็ตนะครับ
ขอบพระคุณมากพี่ขอบพระคุณมากช่วยกันบอก
5 โมงเย็น
พี่ก็บอกว่าเทคะแนนเสียงให้ทั้งครอบครัวค่ะ
โอเควันที่1 กุมภาพันธ์นะพี่
5 โมงเย็นเป็นต้นไป
1 กุมภาพันธ์นะพี่นะ1 กุมภาพันธ์
จากหมอเอ็กซ์นพดลเบอร์ 3 เบอร์ 3เบอร์3 พรรคประชาชนเป็นนายกอบจสมุทรปราการคนใหม่
ผมวางแผนล่วงหน้าพี่จะได้มาทำงานต่อ โอเคสวัสดีครับ มาให้คนไม่ได้บอกไม่รู้ต้องถาม
วันนี้เราต้องการการเปลี่ยนแปลงที่สมุทรปราการ
ต้องขออนุญาตก่อน โอเค
เราจะ
สวัสดีครับ
เปลี่ยนได้นะครับอยู่ที่ปลายปากกาของทุกท่าน1 กุมภาพันธ์เข้าคูหากาบัตรสีชมพูเบอร์3เบอร์3นะครับวันนี้เราพบกับคุณพิธาก่อนนะครับคุณพิธา
ขออนุญาตยัง
นะครับแวะมาหาเสียงมาพบปะกับทุกท่านในฐานะผู้ช่วยหาเสียงพรรคประชาชนนะครับเบอร์3 เบอร์3หมอ
สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับขออนุญาต ประมาณนี้นะ เดี๋ยวประมาณ
เบอร์3หมอเอ็กซ์นพดลนะครับเบอร์3หมอเอ็กซ์นพดลเบอร์3บัตรสีชมพูเข้าคูหานะครับวัน ที่ 5วันเสาร์นะครับวันเสาร์ช่วยกันส่งต่อกันนะครับไปเป็น
ขอจอเบอร์2
สร้างคนไปก่อน
เฮียครับพี่นะเฮีย
ขอบคุณนะครับ
เปลี่ยนนะครับรอบนี้
ก็เรียกได้ว่าเข้าทุกที่ และเรายังไม่รู้นะคะว่าพี่ทิมจะเดินยาวแค่ไหน จะเดินครบทุกร้านไหมนะคะ
อันดับต้นๆของประเทศไทยนะครับแต่ทำไมคุณภาพ
ฝากนโยบายไว้อ่านนะครับ
ฝากเบอร์ 3 นะ
ชีวิตของเราได้แค่นี้
ขอบคุณครับ
วันนี้หมอเอ็กซ์นะครับมาด้วยนโยบายนะครับ
เดี๋ยวได้เปล่าฝากไว้หน่อยนะขอบคุณมากเลยจ้ะ
เฮียเบอร์ 3 นะ
เศรษฐกิจดีสาธารณ การศึกษาดีนะครับสังคมสิ่งแวดล้อมดีนะมาช่วยกันครับ กุมภาเข้าคูหานะครับวันเสาร์ที่กุมภาเข้าคูหาครับเบอร์3นะครับ เบอร์3ฝั่ง
น้ำพร้อมแล้วแหละว่ากับน้ำพร้อมเรื่องแล้วแหละ เอาน้ำพร้อมยัง
ได้เลย
น้ำพร้อมยัง
ต้องไหนครับ
กล้องนี้ครับ
สีชมพูกามา สีชมพูกามา สีชมพูกามา
สสสมุทรปราการนี่เขาสุดจริง ๆ ทุกคน
ขอโทษครับ เดี๋ยวผมให้อยู่หลังกล้อง
แม่เป็นไงตามสัญญาตามสัญญา
เขาสุดจริงๆค่ะ
นายกเบอร์3
ถ้าคุณไม่ได้นะประเทศบ้านเมือง
อ๋อ อะไรนะแม่อีกทีดิ
นะคะตรงไป ทักทายพี่น้องนะคะพ่อค้าแม่ขายนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีตรุษจีนด้วยเลย ได้แล้วเนาะฝากอ่านด้วยจ้า ขถ่ายรูปนะ1 กุมภานะครับ
โอเค ขอบคุณมาก
บ๊ายบายบ๊ายบายขอบคุณมากครับ
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีคนจีนทุกท่านเลยนะขอบคุณมากครับนะครับเราหมายเลข3ครับขอบคุณมากเลยครับ เฮงๆนะครับขอบคุณมากครับค้าขายดีๆขอบคุณมากครับสวัสดีครับแม่
พบกับพี่น้องนะครับก็ใช้ทางเท้าตั้งแต่ทาง
เบอร์3เบอร์
เข้าเรือข้ามฟาก
มอเตอร์ไซค์
สวัสดีค่ะ เราอยู่ที่ปากน้ำค่ะ เขาบอกว่ายกคนขึ้นทลายปราการนะคะ ทุกคนว่าจะทลายได้ไหมมาดูกันค่ะ ว่าสมุทรปราการที่บอกว่าเป็นเมืองสีส้ม จะได้นายกอบจหรือไม่วันที่1 กุมภาค่ะ
ปากน้ำ This is ปากน้ำอะไรนะจ๊ะปากน้ำครับผม
สรุปปากน้ำไม่อะไร
ปากน้ำไม่ ปากดี สรุปคือที่สโลแกนนี้จะ
ขอทั้งร้านนะเบอร์3นะ
โอเค ยาวๆข้างขวาข้างซ้ายครับ
อุ้ยแมว
เดี๋ยวแม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะอุ้ยแม่มีแมวน่ารักจังเลย แมวบ้านแม่น่ารัก